ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญก็เป็นการอธิบายว่าที่มันต้องช้าเพราะอะไร
อ้อ ครับ อืม
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยผมจำได้นะอาจารย์ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ติ๊กถูก เพราะว่าเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย คอรอมอนัดแรกเนี่ยจะเอาเข้าเลย แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ดู
ก็ถ้าพูดตรงๆเนี่ยถ้าเทียบกับที่พูดไว้ก็ถือว่าช้ากว่า
เออ ครับ
ช้ากว่าทีนี้ช้ากว่าเนี่ยถ้าฟังดูทางพรรคเพื่อไทยเขาอธิบายแบบนี้
ครับ
คือเอ่อช้าเนี่ยดีกว่าไปไวแล้วไม่สำเร็จ
อืม อืม
ช้าแล้วสำเร็จเนี่ยแล้วได้ขยับไปเนี่ยดีกว่า
ครับ อืม
เหตุผลเป็นประมาณนี้แต่ผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่อุปสรรคข้างหน้านี่มันเยอะ
ครับ ครับ
นะครับอย่างเรื่องของการแก้กฎหมายประชามติเนี่ยนะครับคงไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับ อืม
คงแก้สำเร็จเพราะฝ่ายค้านก็คงเห็นด้วย
ครับ
นะครับมันมีเรื่องในบ้างต้องแก้นะครับผมลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าการที่จะถือว่าประชามติเนี่ยมีผล
ได้เลยครับอาจารย์ครับ ครับ
ต้องมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมาใช้สิทธิ์ลงประชามติเนี่ยจะ yes จะ no อีกเรื่องนะแต่ต้องมีคนออกมา
อืม
นะครับลงประชามติอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
นะครับห้าสิบเอ็ดล้านคนก็ต้องมา
ๆ ยี่สิบห้าล้านขึ้น
ยี่สิบห้าล้านห้าแสนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับนี่พูดกลมๆนะฮะ
อา ครับ ครับ
เอ่อทีนี้ถ้าดูจากประชามติรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คือฉบับสองห้าหกศูนย์กับสองห้าศูนย์เนี่ยคนก็มาใช้สิทธิ์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับอาจารย์
แต่น้อยกว่าน้อยกว่าการเลือกตั้ง
อืม
เพราะการเลือกตั้งจะมีผู้สมัครไงไปชวนออกมาใช่ไหมครับแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีคนไปชวนมาเลือกตั้งเนี่ยน้อยกว่าเป็นธรรมดานะครับแต่
ครับ อา ๆ ๆ ครับ อืมคือ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ผ่านมาโดยพูดกลมๆนะฮะ
ครับ อา
แต่ว่าเอ่อก็เป็นไปได้ไงว่าถ้าหากคนมีความเห็นต่างกันอยู่ในเรื่องของคำถาม
ครับ
ตัวคำถามเนี่ย
นี่กำลังจะชวนอาจารย์คุยคำถามนะคุณผู้ชม
ใช่ ทำ
เออมัน มันทำให้คนไม่อยากออกมาหรือเปล่า มันดูงงๆนะอาจารย์
ใช่ไง
ครับ
ก็เลยเกิดคือคือคือผมก็ถ้าเกิดคนเห็นพ้องต้องกันว่าต้องร่างฉบับใหม่เนี่ยตัวเลขของคนจะมาถึง
อา ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากนัก
อืม
แต่ว่าเอาละผมคิดว่าเขาคงจะเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะให้มันง่ายกว่า
ครับ
อาจจะลดเหลือแค่หนึ่งในสี่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
ของของผู้มีสิทธิ์
ครับ
ไม่ไม่ทราบนะครับใช้เท่าไหร่แล้วเสียงข้างมากคือจากตัวเนี้ย
ครับ
สมมุติว่าเราไปกำหนดไว้ที่สามสิบ ยี่สิบห้าสมมุตินะฮะแล้วถ้าเกิดถึงปุ๊บก็จะนับ
ครับ
ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรมากกว่าเห็นด้วยมากกว่าก็เดินหน้า
อาๆ ครับ
เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อคืออะไรครับก็คือว่าก็จะมีการเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีสสร
ครับ
แล้วก็เข้าสภาไปก็เป็นเรื่องว่าสสรจะมีที่มาเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดนะครับหรือจะมีที่มาอย่างไร
ครับ
นะครับใช้เวลาแปดเดือนสิบเดือนยังไงกระบวนการยังไงนะครับแก้ไขจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก่อนนำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้เนี่ยก็ต้องทำประชามติเป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วพอได้รัฐธรรมนูญแก้ไขเสร็จปุ๊บถึงค่อยมาเลือกสสร พอเลือกสสรเสร็จปุ๊บถึงค่อยมาเริ่มต้นร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ อา
พอร่างเสร็จปั๊บถึงค่อยมีการประชามติเป็นครั้งที่สาม
ครับ
คุณคุณเก่งคงเห็นว่าขั้นตอนเนี่ยมัน
อา มันเยอะ
มันเยอะแล้วมีโอกาสที่จะมีโอกาสนะครับ
มันมีโอกาส ครับ
ที่จะไม่สำเร็จตั้งแต่คำถามแรกด้วยซ้ำไป
มี ผมว่านะ อาจารย์และคุณผู้ชม มีโอกาสตั้งแต่ไอ้คำถาม <chuckles> คำถาม คำถามในการแก้ไขนะอาจารย์ว่าเห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
แต่หมวดหนึ่งหมวดสองไม่แก้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ คำถามก็มีปัญหาใน ในมุมส่วนตัวของเราอาจารย์
ครับ
อาจารย์คงคิดว่ามีปัญหา
คืออย่างนี้ถ้ามองข้ามช็อตไปวันนี้เขาแถลงเนี่ยนะครับอย่างที่ผมที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้ว
อืม ครับ
เขาเอาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาเริ่มเปิดก่อน
อืม
ก็มองไปถึงข้างหน้า
อ๋อ ครับ
แล้วนี่ก็อาจจะเป็นการเปิดตัวคุณแพทองธารไปไกลๆนะครับว่าจะเป็นว่าที่นายก
ครับ อ๋อ เพราะดูโทนในการแถลงข่าวเนี่ยนะอาจารย์
ในครั้งหน้า ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยไม่ใช่คนแรก โอเคแหละ คนแรกหรือคนสุดท้ายก็อาจจะสำคัญพอๆกัน ถ้าเป็นยุทธศาสตร์ในการพูดใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาใจความเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย โอ้โห เข้มข้นมาก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้ถามว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
จะมีฉบับใหม่
ครับ
มาแทนฉบับ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งมีที่มาจากคสช.เนี่ยทันปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ไหม
ครับ
ยังเป็นที่สงสัย
อืม
เพราะแค่ขั้นต้นเนี่ยขั้นแรกเนี่ย
ครับ
เอาละจะทำประชามติสามครั้งหรือสองครั้งมันจบแล้ว
อืม
ความจริงมันไม่ได้จบ
ครับ
เพราะว่าเป็นที่เห็นพ้องต้องกันหรอก
อืม
มันจบในทางปฏิบัติ
ครับ
เพราะว่าฝ่ายค้านก็เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับให้มีสสรเนี่ย
ครับ
เสนอไปเท่าไหร่เนี่ยทางประธานสภาเขาก็ไม่บรรจุไง
อืม
ซึ่งซึ่งการที่ท่านประธานวันนอร์ไม่บรรจุมันก็คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ท่านประธานคนก่อนก็ไม่บรรจุเพราะเหตุผลที่ว่าเข้าใจกันว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องทำประชามติก่อน
ครับ
ว่าจะประชาชนเห็นชอบไหมที่มีการร่างใหม่
อ้อ
เห็นชอบว่ามีร่างใหม่ปุ๊บถึงก็เสนอร่างก็มาแก้ไข
ครับ
ทีนี้เรื่องนี้ผมว่ามันไม่ได้จบด้วยความเห็นพ้องต้องกันนะ
อืม
ระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ
แต่มันจบในทางปฏิบัติเพราะฝ่ายค้านจะเสนออย่างไรนะครับทางรัฐบาลคือประธานประธานสภาเนี่ยเขาก็ไม่บรรจุ
อืม ครับ อืม
ไม่บรรจุมันก็ไปไม่ได้
อ๋อ ครับๆๆอ๋อ
ใช่ไหมฮะ ดังนั้นแล้วรัฐบาลเองก็เป็นคนทำประชามติด้วยดังนั้นเนี่ยขณะนี้เป็นที่ยุติว่ามีสามครั้งแต่ว่าเรื่องใหญ่อยู่ตรงที่ว่าคำถาม
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะว่าคำถามเนี่ยมันเป็นสองคำถามมา
อืม
อยู่ด้วยกัน
สองคำถามในคำถามเดียว
ใช่ครับทีนี้มันทำให้เอ่อเป็นการรวมกลุ่มคนสองกลุ่มนะครับซึ่งความจริงไม่ได้คิดเหมือนกัน
ครับ อืม ครับอาจารย์
นะครับจะมาพร้อมใจกันไม่เห็นด้วย
ครับ
กับคำถามแรกเอ้กับกับการทำประชามติครั้งแรก
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งคือใครครับคนที่เห็นว่าไม่ต้องร่างใหม่
อืม อา
ให้ใช้ฉบับสองห้าหกศูนย์เนี่ยต่อไป
ครับ
ดีแล้ว
อืม
อันนี้ก็ก็จะกากบาทไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม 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 ครับ นี่คือ คือไม่เห็นด้วยนะ อ่ะ คนนี้กาครับ
ครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เห็นด้วยว่าต้องมีการจัดทำใหม่เถอะเพราะนี่เป็นฉบับของคสช.
ครับ อา
มันมีกลไกที่ไม่ดีหลายอย่างที่ควรจะมารื้อแล้วร่างใหม่
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ติดใจว่าเอ๊ะ
อืม
การไปล็อกไว้ว่าหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
อืม
แก้ไขไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
อาจจะมีปัญหา
อืม
ทีนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนี้นะครับ เอ่อถามว่าทำไมหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาถึงไม่อยากให้ไปแตะต้อง
ครับ
ก็เข้าใจได้ว่าพรรคเพื่อไทยคงจะมองว่าหมวดหนึ่งหมวดสองเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ที่ผมเรียนว่ามาตราสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ นะครับรูปแบบของรัฐของเราคือเป็นราชอาณาจักร
ครับ
และเป็นรัฐเดี่ยวแบ่งแยกไม่ได้เนี่ย นะครับในเรื่องที่ว่าไปเนี้ย นะครับแก้ไขไม่ได้
อา ครับ
คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ประมุขกับราชอาณาจักรที่เป็นรัฐเดี่ยว
ครับ อืม
ห้ามแก้ ซึ่งมันเขียนไว้ในมาตราหนึ่งและมาตราสอง
ครับ
นะครับเอ่อขณะที่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยในหมวดหนึ่งเนี่ย มันก็มีเรื่องอื่น
อืม
ที่ไม่ไม่ใช่เรื่องสองเรื่องนี้
ครับ
ไม่ใช่รูปแบบของรัฐหรือระบอบการปกครอง เอาง่ายๆครับคุณเก่ง
ครับอาจารย์
เอ่อ ถามว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เนี่ย
อืม
ได้ไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองไหม
ครับ
ของฉบับห้าสิบไหม
อืม
แก้นะครับ
อืม มันเคยแก้มาแล้วอาจารย์กำลังจะบอกแบบนั้น
ก็
ไม่ไม่ใช่ว่าอ้อ
กรทเนี่ยเขาแก้หมวดหนึ่งหมวดสองมาแล้ว
อ้อไม่ใช่ว่าไม่เคยแก้ปรับคำพูด
เขาแก้มาแล้ว เขาแก้มาแล้วคือคือเอาง่ายๆอย่างเช่นมาตราที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
บทบัญญัติใดกฎหมายจะขัดหรือแย้งไม่ได้แต่ก่อนอยู่มาตราหกนะฮะ
ครับ
ฉบับสี่สิบก็มาตราหก
อืม อืม
ฉบับห้าสิบก็มาตราหกอาจารย์มีชัยจับมาอยู่มาตราห้า
ครับ อ๋อ
มีการแก้มาแล้ว
อาจารย์ก็เลยบอกว่าปรับแก้ตลอด แต่ทำไมคำถาม อันนี้ถึงมาล็อกไว้
ข้อที่ห้ามแก้คือมาตราหนึ่ง
ครับ
คือสาระของมาตราหนึ่งกับมาตราสอง
ครับ
คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ประมุขเนี่ยอยู่มาตราสอง
ครับ
อันเนี้ยระบอบคือรัฐธรรมนูญเขียนว่าห้ามแก้ไข
อืม
ห้ามเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับในตัวระบอบเนี่ยแก้ไม่ได้กับ ประเทศไทยเป็นราชจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้อันนี้มาตราหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าง่ายคือสิ่งที่ห้ามแก้เนี่ยคือสิ่งที่มาตราหนึ่งกับมาตราสองเขียนเอาไว้
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นส่วนอื่น
อืม ครับ
นะครับแล้ว หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยคุณเก่งดูนะครับมาตราสองห้าหกก็บอกงี้นะ
ครับ
ถ้าจะมีการแก้ไขหมวดหนึ่งหรือหมวดสองต้องทำประชามติ
ครับ อ๋อ ทำอีกเหรออาจารย์ถ้าจะแก้
เปล่าผมหมายถึงว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามแก้
ครับ อ๋อ ครับ
รัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าจะแก้หมวดหนึ่งกับหมวดสองเนี่ยต้องทำประชามติ
ครับ
คือคือหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันแก้ได้
อาๆแต่คำถามมาล็อกไว้นี่อาจารย์
ที่ที่ห้ามแก้เนี่ยคือมาตราหนึ่งกับมาตราสอง
ครับ ครับ
ทีนี้ผมเลยคิดว่า พอพอ พอไปบอกว่า
อา
ถ้าจะร่างใหม่ห้ามแตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเรื่องบางเรื่องมันต้องมีการปรับให้มันสอดคล้องกับหมวดสาม
ครับ อืม
สี่ ห้า หก
อืมๆ
บางทีมันต้องมีการปรับให้มันสอดรับกัน
ครับ
นะครับพอไปล็อกไว้แบบนี้
อืม
การจะไปเขียนรัฐธรรมนูญ
อา
นะครับในหมวดอื่นๆเนี่ยบางทีมันก็ติดตรงนี้มาล็อกไว้
ครับ อืม เพราะว่ามันล็อกไว้นี่
ตรงนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะ
อา ครับๆ
ว่านั้นจะมีผลทำให้
อืม
คนที่เขา ไม่ชอบหมายถึงว่าเขาคิดว่าหมวดหนึ่งหมวดสองต้องปรับได้ตามสมควร
อืม ครับ
นะครับ
เขาจะลงอะไร สมมุติสมมุติ
เขาเขาก็จะลงไม่
อา
เขาก็จะลงไม่
ไม่ไม่รับ
ไม่ให้ไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อ่า ไม่รับไม่ไม่ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เอาจะเกิดจะเกิดตอน
นะครับ ไว้ง่ายคือกลุ่มมันมีสามกลุ่มคุณเก่งกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่
ครับ อืม ไม่เอาเลย
ไม่ต้องแก้
ครับไม่แก้
ไม่ต้องร่างใหม่ไม่ต้องร่างใหม่
ครับ อืม
กลุ่มสองคือกลุ่มที่ ร่างใหม่ทั้งฉบับ
ครับ
แต่หมวดหนึ่งหมวดสองควรจะปรับได้ตามสมควร
อืม ครับ
กับกลุ่มสามนะครับคือก็คิดเหมือนรัฐบาล
อ่า
คือร่างใหม่
ครับ
โดยไม่แตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสอง
ครับ
คุณเก่งคิดว่าสองกลุ่มแรกเนี่ยรวมกันมากกว่ากลุ่มที่สามไหมล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออาจารย์ผมสมมุตินะครับสมมุติว่าอ่ามีใครก็ได้สมมุติว่าเขาอยากจะแก้ไข
ครับ
รัฐธรรมนูญแล้วทั้งอยากแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเขาจะไปติ๊กช่องไหนล่ะอาจารย์ ไม่มีนี่
ก็คือไม่รับไง
ไม่รับเขาจะบอกว่าอ้าวถ้าสมมติไม่รับจะมีคนบอกอ้าวนี่คุณไม่เอาทั้งฉบับเนี่ยคุณอยากได้ฉบับเดิม
ก็นั่นไงคือผมผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบงี้แล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
คือคือทั้งนี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่า
อืม
ว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นี่คือมาตราหนึ่ง
ครับ อืม
มาตราสองประเทศไทย มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับครับ
เนี่ยสองเรื่องนี้
อืม
นะครับมาตราสองร้อยห้าสิบห้าเขาห้ามแก้ไข
ครับ
อยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ได้ห้ามแก้หมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ครับครับ
พอดีสองมาตรานี้อยู่ในหมวดหนึ่ง
ครับอืม
นะครับเพียงแต่มาตราสองห้าหกเขาบอกว่าหมวดหนึ่งหมวดสองถ้าจะมีการแก้ไขต้องทำประชามติก่อน
ครับ
เขาไม่ได้ห้ามแก้
อืมอืม
ทีนี้ผมก็เลยมองว่าการที่ พรรคเพื่อไทยเป็นรวมสองคำถาม นี้เอาไว้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเกรงว่า ประชามติมันจะ ไม่ผ่านตั้งแต่คำถามแรก
อืม
ทีนี้ ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์เนี่ย
ครับ
นะครับมีการทำประชามติวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าห้าเก้า
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาแยกเป็นสองคำถาม
อืม
คำถามแรกคำถามหลักนะครับท่านเห็นชอบหรือไม่ที่ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ อืม
ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
กับคำถามที่สองครับเห็นด้วยไหมในห้าปีแรกเนี่ย
อา
ให้การเลือกนายกกระทำในที่ประชุมรัฐสภา
อา
ก็คือสวเลือกด้วย
ครับแต่ไม่ได้เขียนตรงๆนะคุณผู้ชมคงจำกันได้นะอาจารย์คือไม่ได้เขียนตรงๆ
ไม่ตรงไม่ตรง
ถ้าเขียนกันว่าสวเลือกนายกได้ผมผมว่าหลายหลายคน
ไม่ตรง อ๋อแล้วยังมีเหตุผลที่เป็นการโฆษณาด้วยนะ
เออ อา ครับ
เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องเดินหน้า
อา ครับ
เห็นด้วยหรือไม่ว่าว่าช่วงแรกเนี่ยให้เลือกนายกในที่ประชุมรัฐสภา
อา อ่ารัฐสภา
ไม่ได้บอกว่าสว
รัฐสภาคนไม่ได้ติดตามอะใครคือรัฐสภาคือสวสสสกับสว
มาร่วมเลือก คือ คือสสเนี่ยเขาเลือกนายกอยู่แล้ว
สวรวมกัน ครับ
คำถามที่แท้จริงคือถามว่าเห็นด้วยไหมที่สวมาเลือกนายกร่วมกับสส
อืม อืมตอนนั้นมีสองคำถาม
ทำไมเขาแยกออกมาล่ะคุณคุณเก่งทำไมไม่รวมกันล่ะครับเป็นคำถามเดียว
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะถ้ารวมกันจะไม่ผ่านนะสิครับ
อาครับ
เลยต้องแยกเพื่อให้มันผ่าน
ครับ
ทำนองเดียวกันนะครับว่าถ้าหากเราดูบทเรียนอันเนี้ย
ครับ
เอ่อคนก็จะมองว่าเจตนาของรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ผ่านหรือต้องการให้ไม่ผ่าน
อืม ครับ อืม
เพราะถ้าหากรวมเป็นคำถามเดียวกันโอกาส โอกาสไม่ผ่านเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่เกิด
อืม นี่อาจารย์
มันมันจะมีมากกว่าพูดงี้นะครับ
ครับ เอ่อ แฟน แฟนข่าวของทวีบอกว่าฟังแล้วเหลี่ยมจริงๆ อาจารย์ เราใช้คำนี้ได้ไหม
ผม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 กำลังจะหาทางที่เรียกว่า
ครับ
เอ่อให้ให้เดินหน้าไปได้นะครับหาทางออกคือ
อืม
มี คน
อืม
จำนวนไม่น้อยเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มส่งเสียง
ครับ
นะครับว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นคำถามแบบนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่เอานะอาจจะไม่เห็นชอบนะเพราะอย่างนี้
อา
ร่างใหม่ไปก็ ไม่สำเร็จ
ๆ ครับ
อย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่า ผมคิดว่าอย่างคุณผลิต
ครับ
นะครับเมื่อวานเนี่ยก็คุณไอติมเนี่ยก็แถลงข่าวกับอาจารย์ชูศักดิ์
ครับ
สิรินินใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อก็คุณผลิตก็ย้ำตรงนี้ว่าคำถามควรทบทวน
ครับ
ผมเลยคิดว่าควรแยกไปสองคำถาม
ครับ ครับ
หรือ
อา
ถ้าเป็นคำถามเดียวเนี่ยถามอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
นะครับท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการแก้ไขจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
นะครับ
อืม
โดยไม่แตะต้องมาตราหนึ่งกับมาตราสอง
ครับ อืม
เพราะสิ่งที่ห้ามแก้ก็คือเรื่องของมาตราหนึ่งกับมาตราสอง
อืม คุณก็เขียน ก็ คุณก็เขียนไปตรงๆเลย
เขียนไปเลยให้สบายใจ
ครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูผลกัน
ใช่ครับทีนี้ถ้าจะเอาเป็นหมวดหนึ่งหมวดสองต้องแยกอีกคำถามหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมย้ำว่ามาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย
อืม
หมวดหนึ่งหมวดสองเขาแก้ได้แต่ต้องทำประชามติก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งก็ชอบด้วยเหตุผลไงที่จะถามใช่ไหมครับอันนี้ผมคิดว่า
ครับ
เอ่อ ตรงเนี้ย พอรวมเป็นคำถามเดียวเนี่ยนะครับที่คุณผลิตพูดก็มีมีเหตุผล
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นการรวมกันของคนที่ ความจริงคิดไม่เหมือนกันนะครับมาพร้อมใจกันไม่เห็นด้วย
ครับ อืม
กับการกับคำถามนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยประชามติมันจะไม่ผ่านตั้งแต่คำถามแรก
อ๋อ ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจให้เป็นผลงานเนี่ย
ครับ
คือก่อนเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะมี
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็เกรงว่าจะไม่สำเร็จ
ครับ อืม อ๋อ คุณผู้ชมเราใช้เวลากับเรื่องของรัฐธรรมนูญเยอะหน่อยนะ เพราะนานๆทีได้สนทนากับอาจารย์ด้านนิติศาสตร์นะครับ ก็อาจารย์มองว่าถ้ายังเป็นแบบนี้เนี่ย ปลายทางที่ว่าจะนี่คือจะนี่จะเป็นผลงานเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จ
คือเราไม่ได้ดูแค่ สิบเดือนแล้วไง
อืม
เราดูไปอีกสามปีข้างหน้า
ครับ
นะครับว่าถ้ารัฐบาลต้องการให้สำเร็จเนี่ยเราเห็นแล้วมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม อืม เราก็จะเห็นตั้งแต่ร่องรอยตั้งแต่ตอนนี้อาจารย์
เนี่ยวันนี้ที่แถลงไปเนี่ยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ อืม
จะเกิดพายุหมุน สี่ลูก
ครับ
ใช่ไหมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
อืม
สองคือซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
เนี่ยเห็นตรงเนี้ย และสามคือเศรษฐกิจขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยนะก็มาจากดิจิทัลวอลเล็ตกับกับซอฟต์พาวเวอร์
ครับ อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ยถูกพูดเรื่องสุดท้าย
ครับ
นะครับก็พูดทำนองว่าช้าหน่อย
ครับ
ก็ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ได้เลย
อา ครับครับ
ประมาณนี้
ครับ ครับ
ทีนี้คำถามกันเลยครับ
อืม
เมื่อถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์ตอนที่เข้าใจว่าคุณแพทองธารจะเป็นว่าที่นายก
ครับ อา ครับอาจารย์
ผมหมายถึงว่าถ้าคาดการณ์ณวันนี้ที่คุณแพทองธารเปิดตัวก่อน
ครับ
ถามว่าณวันนั้นเนี่ยนะครับในตอนแถลงผลงานรัฐบาลเพื่อนำไปสู่การชนะการเลือกตั้งในคราวหน้าเนี่ยรัฐบาลจะมีผลงานอะไรในมือบ้าง
อืม ครับ
นะครับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าธกสจะว่ายังไง
อืม คือวันนั้นคงแถลงว่าทำอะไรได้บ้างอะถูกไหม
ซอฟต์พาวเวอร์อ่าคงได้พอสมควร
อาทำได้ไหมครับ
ผลงานต่างๆคงมาพอสมควรแต่เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจะจะเดินหน้าไปถึงจุดที่ ที่
อ๋อ
พรรคเพื่อไทยเคยแถลงไว้ไหม
ครับครับ
ถ้าหากว่าเรื่องนี้ นะครับยังมีปัญหาเรื่องคำถาม
ครับ
คือผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาปล่อยมือกันเนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะร่วมมือกันไม่ได้นะ
ในบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชน
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเรื่องนี้ผมเรียนว่า ควรต้องแสวงหาความร่วมมือกัน
ครับครับ
นะครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.